สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับชอบหลังช่างนะครับในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ ในประจำวันพุธที่ 24 ธันวาคม 2568 นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You หมายเลข 24 ครับเริ่มแข่งขัน 18 นาฬิกาเป็นต้นไปจากเวทีมวยราชดำเนินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันนี้กันก่อนครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับชกกันที่พิกัด 105 ปอนด์นะครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรตะวันสิทธิ์ป่าก้อง จะพบกับเพชรใหม่เกียรติธงยศ ต่อด้วยคู่ที่ 2 ครับชกกันที่พิกัด 130 ปอนด์เป็นทางฝั่งเสือมณีแก้วสำริด จะพบกับโตโต้กรวยในเมืองยิม ส่วนคู่รองของรายการครับชกกันที่พิกัด 136 ปอนด์เป็นทางฝั่งชาตินำชัยนายกป๊อตกบินบุรีจะพบกับคชสารววิวัฒนานนท์ และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัด 131 ปอนด์เป็นการพบกันระหว่างแลมบ้องสอเทรพัฒน์ จะพบกับศิลาเงินรานาวอเตอร์ไซค์นะครับ ก่อนไปดูน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยหลังชั่งครับในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ฝากแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปดูน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยหลังชั่งพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่เวทพิกัด 105 ปอนด์นะครับ ทางซ้ายมือครับนี่คือเจ้าเพชรตะวันสิทธิ์ป่าก้องนะครับนักชกดาวรุ่งวัย 16 ปีครับมวยจากกรุงเทพมหานครเองครับ ผลงานฟอร์มหลังของเพชรตะวันนะครับรายนี้ก็มีชนะน็อกที่2นะครับสิริมงคลกิวกิวเต้บีบีคิวนะครับที่เวทีมวยปทุม และก็หลังสุดนี้โชว์ไว้ดีครับมาชนะคะแนนเจ้าเพชรใหม่ลูกเจ้าแม่สายวารีเมื่อพฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมานะครับที่ตะวันนาบางกะปิ ส่วนผู้ชกทางขวามือครับรายนี้คือเจ้าน้อยเกียรติธงยศหรือเจ้าเพชรใหม่นะครับรายนี้ก็เป็นนักชกดาวรุ่งดาวโรจน์จากสปป.ลาวนะครับ ผลงานฟอร์มหลังของทางด้านเจ้าน้อยหรือเพชรใหม่นะครับ รายนี้ก็มีมา แพ้คะแนนให้กับเพชรไซงามสอเพชรไซงามนะครับที่ศึกเจ้ามวยไทยนะครับอ้อมน้อยเมื่อพฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมานะครับ คู่นี้ก็เป็นประเภทรุ่นใหม่ๆด้วยกันทั้งคู่นะครับเวทพิกัดน้ำหนัก 105 ปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านเพชรตะวันเนี่ยมา 106.1 นะครับก็ลดไปปอนด์กันไปจุดหนึ่ง ขณะที่คู่ชกทางด้านเจ้าน้อยเนี่ยมา 104.6 ขาดไป 0.4 นะครับ คู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับเพชรตะวันนี่ก็เป็นประเภทมวยรูปร่างดีเตะซ้ายต่อยซ้ายการแรงการชนอาวุธแรงนะครับล่าสุดนี้ก็โชว์ไว้ดีส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าน้อยครับรายนี้ก็จากสปป.ลาวเป็นประเภทไฟเตอร์ตุบตับการแรงการชนเตะต่อยแรงนะครับวงนอกเนี่ยก็ดูอันตรายครับมีหมัดมีศอกที่หวังผลได้แต่ถ้ากดไม่หล่นเอาไม่อยู่ปลายๆก็ดูว่าจะลำบากเหมือนกันนะครับคู่เปิดหัวของรายการครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้ว ออกชอบทางฝั่งทางด้านเพชรตะวันนะครับรายนี้เตะต่อยแรงนอกในสู้ทุกลูกวงนอกก็มีแข้งมีหมัดที่อันตรายครับส่วนวงในมีจับมีล็อกมีเด้งมีกระทุ้งดูว่าทำได้ดีโดนต่อโดนทีต่อทีบทเบียดเสียสียืดเยื้อระยาวไปปลายน่าจะดูดีกว่าคู่ชกนะครับคู่เปิดของรายการครับชอบที่เจ้าเพชรตะวันสิทธิ์ป่าก้องมองว่าชนะเจ้าน้อยเกียรติธงยศนะครับ มาต่อที่คู่ที่2ของรายการครับคู่นี้ ชกกันที่ เวทพิกัดนะครับ คู่นี้น้ำหนักที่ชกกันนะครับ130 ปอนด์นะครับซ้ายมือครับนี่คือเสือมณีแก้วสำริดนะครับนักชกวัย 21 ปีนะครับมวยจากจังหวัดมหาสารคามผลงานฟอร์มหลังของทางด้านเจ้าเสือมณีนะครับ รายนี้ก็มี แพ้คะแนนให้กับลาเอลมวยไทยเจนะครับที่ราชดำเนินนะครับแล้วก็หลังสุดนี่มาชนะคะแนนยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรนะครับที่ราชดำเนินเมื่อพฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกทางขวามือครับรายนี้คือโตโต้กรวยในเมืองยิมนักชกวัย 20 ปีนะครับมวยจากจังหวัดหนองบัวลำพูผลงานฟอร์มหลังของทางด้านโตโต้นะครับรายนี้ก็มีชนะคะแนนซีต้าชอโชคอำนวยนะครับและก็หลังสุดมาชนะคะแนนเจ้าสิทธิชัยสอประสบโชคที่ราชดำเนินครับเมื่อพฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมาช่วงหลังผลงานฟอร์มก็ดูจะสดแรงขึ้นมานะครับคู่นี้เวทพิกัดน้ำหนัก 130 ปอนด์ครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้านะครับเสือมณีขึ้นชั่งได้ 131.8 นะครับลดไปปอนด์กับอีกจุด8ลดไปปอนด์กว่ารูปร่างช่วงชกนี้สูง 173 เซนติเมตรครับรายนี้เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่แก้วสำริดส่วนคู่ชกโตโต้เนี่ยมา 129.8 ขาดไป 0.2 รูปร่างช่วงชกสูง 170 เซนติเมตรเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่กรวยในเมืองยิมนะครับ ดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่ขี้กันนะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่ทางด้านเสือมณีรายนี้ก็เป็นมวยซ้ายทรงฝีมือตั้งรับเก็บกันนะครับมีลูกหนักลูกแรงนะครับหมัดศอกอันตรายจังหวะเข้าทำนี่ออกเป็นชุดนะครับต้นนี้พอได้นะครับแต่ว่าเวลาโดนเบียดโดนเสียสีปลายก็มีเหี่ยวมีแฟบเหมือนกันส่วนคู่ชกทางด้านโตโต้รายนี้ก็เป็นประเภทครบเครื่องเหมือนกันนะครับวงนอกก็ฝีมือได้หรือจะเดินจับนายปั้มตีก็ดูว่าทำได้ดีนะครับโดนหนักโดนแรงวันนี้ต้องเก็บอาการแล้วก็ซ่อนอาการให้ดีครับโตโต้ถ้าสะดุ้งหรือจักรจี้นี่ก็เสร็จได้เหมือนกันนะครับคู่สองของรายการครับคู่นี้ดูแล้วใกล้เคียงคู่ขี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอายุอานามรูปร่างช่วงชกแล้วก็อาวุธมวยที่ดูคล้ายคลึงนะครับแต่เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับคู่นี้ผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าโตโต้นะครับไฟนี้เก็บซ้ายได้บังซ้ายอยู่ครับจังหวะวงนอกนี่วัดดวงเลยครับเพราะว่าดูแล้วใกล้เคียงคู่ขี้เป็นประเภทมวยฝีมือเชิงดีทั้งคู่แต่พอประกบวงในครับเกี่ยวไปเกี่ยวมาเจ้าโตโต้เนี่ยลูกจับลูกล็อกดูจะเหนียวแน่นดูจะแข็งแกร่งแข็งแรงครับเบียดไปเบียดมาเองที่คาดทีประกันไปแล้วมากยกน่าจะดูดีกว่าคู่ชกนะครับคู่สองของรายการครับชอบที่เจ้าโตโต้กรวยในเมืองยิมมองว่าชนะเจ้าเสือมณีแก้วสำริดนะครับ มาถึงคู่ที่3นะครับรองคู่ของรายการครับคู่นี้เป็นมวยเวทใหญ่ครับพิกัด136 ปอนด์นะครับทางซ้ายมือครับนี่คือเจ้าชาตินำชัยนะครับอภิชาติมวยไทยหรือนายกป๊อตกบินบุรีหรือเจ้าชาติจิตติเดิมนะครับนักชกวัย 22 ปีครับมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าชาตินำชัยนะครับรายนี้ก็มี มาชนะคะแนนนะครับเพชรน้ำงามพีเคแสนชัยนะครับที่ราชดำเนินและก็หลังสุดนี้มาแพ้น็อกที่3ให้กับจรัสชัยแม็กจันดีครับที่ราชดำเนินเมื่อพฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมานะครับ ส่งโชคทางขวามือเกมน้ำเงินครับรายนี้คือโคตสารววิวัฒนานนท์นะครับนักชกวัย 30 ปีมวยจากจังหวัดสุรินทร์นะครับผลงานฟอร์มหลังของโคตสารนะครับ รายนี้ก็มีมาชนะคะแนนมณชัยป่องเซเว่นฟาร์มนะครับที่ราชดำเนินนะครับและก็หลังสุดนี่ไปชิงแชมป์อ้อมน้อยบวกประเทศไทยนะครับในรายการศึกเจ้ามวยไทยแพ้คะแนนให้กับเจ้าชัยสสต้อย8ริ้วนะครับที่อ้อมน้อยเมื่อกันยายน 68 ที่ผ่านมานะครับคู่รองของรายการเป็นมวยเวทใหญ่นะครับพิกัด136 ปอนด์นะครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้านะครับเจ้าชาตินำชัยนี่มา 136.7 ลด 0.7 นะครับรูปร่างช่วงชกนี่สูง 172 เซนติเมตรเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่อภิชาติมวยไทยนะครับที่จังหวัดปราจีนบุรีส่วนคู่ชกทางด้านโคตสารนะครับเมื่อช่วงเช้ามาขึ้นชั่งได้เท่าพิกัดนะครับรูปร่างช่วงชกสูง 172 เซนติเมตรรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ววิวัฒนานนท์นะครับดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแล้วใกล้เคียงคู่ขี้สูสีเนื้อตัวดูเป๊ะทั้งคู่คู่นี้ก็ประเภทสดกับเก่านะครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดอยู่ทั้งฝั่งทางด้านเจ้าชาตินำชัยนะครับประเภทตั้งรับเก็บการฝีมือเชิงดีนะครับแข่งวางแม่นนะครับซ้ายหน้าขวาหลังนี่สับกัดแรงเลยครับแต่ว่าล่าสุดนี่แหมแพ้แบบเจ็บเลยนะครับส่วนคู่ชกทางด้านโคชสารรุ่นพี่รายนี้ก็เป็นมวยเก่าชกมานานนะครับรายนี้ก็ครบเครื่องคล่องวงนอกก็เก็บกันบังโต้ดักเสียบดักแทงส่วนวงในก็ไล่แขนแทงสู้มีจับมีขวางหลักเหลี่ยมก็ดูใช้ได้นะครับสำหรับโคชสารแต่ว่าสภาพร่างกายความสดนี่ดูจะเป็นรองนะครับ คู่รองของรายการครับคู่นี้ประเภทนอกได้ในดีเรื่องทั้งคู่สดจะบทเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่ครับเมื่อเปลี่ยนกันไปแล้วครับคู่นี้ผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าชาตินำชัยนะครับรุ่นน้องครับแข้งต่อแข้งเนี่ยดูว่าจะเตะแม่นเตะไวนะครับเตะแล้วพับเตะแล้วคาเตะแล้วแช่ชิงทำแล้วป้องกันครับรายนี้วงในก็มีไล่แขนแทงสู้คู่ขี้สูสีก็มีเหลี่ยมเข้ามาช่วยเบียดไปเบียดมาครับน้องทีพี่ทีได้หนุ่มได้สดได้ร่างกายยืดเยื้อไปแล้วมากยกมองดูว่าสดน่าจะบทเก่านะครับคู่รองของรายการครับชอบที่เจ้าชาตินำชัยอภิชาติมวยไทยยิมดูว่าชนะโคตสารววิวัฒนานนท์นะครับ และถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก131 ปอนด์ครับซ้ายมือครับนี่คือแลมบอง สอเถรพัฒน์นะครับนักชกวัย 27 ปีมวยจากจังหวัดลำพูนนะครับ ผลงานฟอร์มหลังของทางด้านแลมบองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะชกอยู่ในรายการวันลุมพินีนะครับรูปแบบ3ยกก็มีแพ้น็อกที่2ให้กับสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งและก็หลังสุดนี่มาแพ้น็อกที่1ให้กับเจ้าสตีเฟนเฮลวินนะครับในรายการวันลุมพินีเมื่อตุลาคม 68 ที่ผ่านมา 2 ผลงานหลังในรายการวันนี้ก็จบสั้นนะครับแพ้น็อกมาทั้ง2ไฟต์ไฟต์นี้ก็กลับมา 5 ยกอีกครั้งส่วนผู้ชกทางขวามือครับรายนี้คือศิลาเงินรานา วอเตอร์ไซด์นะครับนักชกวัย 23 ปีครับมวยจากจังหวัดพัทลุงผลงานฟอร์มหลังของทางด้านเจ้าศิลาเงินนะครับรายนี้ก็มีแพ้คะแนนให้กับสิริโชคสอสมหมายและก็หลังสุดนี้ไปชนะคะแนนโอเล่ลักไกเดชาหรือสิงห์นครแว่นนะครับที่อ้อมน้อยเมื่อตุลาคม 68 ที่ผ่านมานะครับ คู่เอกนำรายการครับคู่นี้เวทพิกัดน้ำหนัก 131 ปอนด์นะครับ น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้านะครับต่างฝ่ายต่างมาขึ้นชั่งได้เท่าพิกัดด้วยกันนะครับในส่วนของรูปร่างโครงสร้างช่วงชกของทั้งคู่แลมบองนี่สูง 163 เซนติเมตรรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่วิทยาลัยพละเชียงใหม่ส่วนผู้ชกทางด้านเจ้าศิลาเงินนะครับสูง 170 เซนติเมตรรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่รานาวอเตอร์ไซด์นะครับถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยตามข้อมูลศิลาเงินจะได้เปรียบช่วงเห็นครับได้สูงได้รอยกว่าชัดเจนนะครับส่วนแลมบองจะดูเล็กแล้วก็ดูสั้นกว่าคู่นี้ก็ซ้ายกับขวาสดกับเก่าอีกหนึ่งคู่มวยเก่าเกมรุ่นพี่อยู่ทางฝั่งทางด้านแลมบองนะครับเป็นประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายครับอาวุธแรงครับแลมบองลำหักลำโค่นดีหมัดศอกอันตรายนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายช่วงหลังเนี่ย คือดูเป็นรองครับโดนหนักโดนแรงก็มีวูบวาบเหมือนกันไฟนี้แลมบองก็ต้องเรียกฟอร์มเก่งหาความมั่นใจให้กับตัวเองต่อไปนะครับแล้วช่วงหลังผลงานฟอร์มไปเคลื่อนไหวอยู่ในรูปแบบ3ยกไฟนี้กลับมา5ยกอีกครั้งเรี่ยวแรงพละกำลังเป็นยังไงก็ต้องมาดูกันนะครับ ส่วนผู้ชกขวามือเกมน้ำเงินศิลาเงินรายนี้ก็รุ่นน้องครับได้หนุ่มได้สดเป็นมวยขวานะครับรูปร่างโครงสร้างดีกล้าแรกกล้าชนวงนอกก็มีแข้งครับเป็นอาวุธนำส่วนวงในก็มีจับมีล็อกมีเด้งมียัดนะครับลูกบูลูกสู้ดูใช้ได้แต่เวลาเจอกับพวกเคี้ยวๆหรือโดนหนักๆโดนแรงๆเนี่ยก็มีชะงักแล้วก็มีออกลูกลังเลเหมือนกันนะครับศิลาเงินนี้ก็ต้องใช้แผนสดบทเก๋าครับอัดเบียดชนเลาะอาศัยใหญ่อาศัยร่างกายครับถ้ามายึกยึกยักยักจดจดจ้องจ้องเดินเดินหยุดหยุดเนี่ยโดนลูกหนักลูกแรงสะดุ้งได้นะครับศิลาเงินนี้ก็ต้องลุ้นท้ายๆลุ้นที่เข่าในไปปลายคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ซ้ายกับขวาสดกับเก๋าครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านรุ่นพี่อย่างแลมบองนะครับเล็กกว่าสั้นกว่าก็จริงครับแต่ว่ารายนี้ยืดหยุ่นเกมดีครับมีรุกมีรับมีผ่อนหนักผ่อนเบานะครับหลบหลีกออกข้างวางแข้งครับเตะซ้ายจิ้มซ้ายเตะขาต่อยหมัดเจาะล่างสลับบนครับต่อยหน้าต่อยท้องจังหวะเข้าเบรกเข้าทำนี่แลมบองก็ออกเป็นชุดเหมือนกันนะครับมองว่าวันนี้โดนต่อโดนทีต่อทีดอกต่อดอกดูจะดุดันแล้วก็หนักแรงกว่าครับบทเบียดเสียสีถ้าแลมบองไม่เหี่ยวไม่แฟบนี่มองว่าด้วยความเก๋าน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับ คู่เอกนำรายการครับชอบที่แลมบองสอเทรพัฒน์ดูว่าชนะเจ้าศิลาเงินรานาวอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวมาทวนครับมวยรักมวยชอบครับในชอบหลังช่างศึกมวยไทยพลังใหม่กันอีกสักครั้งครับคู่ที่1ของรายการครับก็ชอบที่เจ้าเพชรตะวันสิทธิ์ปากก้องนะครับโอ้โหรายนี้ ประเภทครบเครื่องคล่องครับแล้วก็กล้าแรกกล้าชนนะครับนอกได้ในดีแล้วก็มีลูกหนักลูกแรงเปลี่ยนเกมมาตลอดมองว่าชนะเจ้าน้อยหรือเพชรใหม่เกียรติธงยศนะครับส่วนคู่ที่2ของรายการชอบที่เจ้าโตโต้กรวยในเมืองยิมครับนอกได้ในดีวงนอกใกล้เคียงคู่ขี้ครับเก็บซ้ายได้บางซ้ายอยู่พอประกบวงในเนี่ยดูว่าเจ้าโตโต้จะแข็งแกร่งแข็งแรงครับเพราะว่าเหลี่ยมเขานี่มีทั้งจับมีทั้งขวางครับมองว่าชนะเสือมณี แก้วสำริดนะครับส่วนคู่รองของรายการก็ชอบที่เจ้าชาตินำชัยนายกบอสกบินบุรีหรืออภิชาติมวยไทยครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดนะครับแล้วก็ดูจะครบเครื่องคล่องแข้งต่อแข้งในเตะแม่นเตะไวแล้วก็ดูจะสกัดแรงด้วยจังหวะมวยดีครับมองว่าจะชนะโคตสารววิวัฒนานนท์และคู่เอกนำรายการครับซ้ายกับขวาสดกับเก๋าออกชอบไปที่เจ้าแรมบองสอเทรพัฒน์ครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธแรงครับรายนี้เตะขาต่อยหมัด ศอกงัดศอกฟันอันตรายด้วยโดนต่อโดนทีทีดอกต่อดอกนี่ดูจะหนักแรงกว่าครับมองว่าชนะศิราเงินรานาวอเตอร์ไซค์นะครับก็จบไปเลยนะครับกับชอบหลังช่างครับในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันนี้แฟนมวยชอบใครชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีและก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ